อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านครับ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ วันนี้มาอยู่หน้างานเทเหมือนเดิมเราครับ งานขุดลอกชลประทานนะ นี่รถป่าเป็นไรไม่รู้ครับหนู เดี๋ยวจะเดินไปดูอยู่ครับ นี่ เอาหน้าเข้าเลยนะครับว่ามันกว้างแล้วเดี๋ยวไปดู ลงยกแล้วอ่ะ มาดูครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด เนาะสองเจ็ดศูนย์ นี่ไล่กันเข้ามาแล้วครับ ไปแล้วป่านึกว่ารถเป็นไร นี่ นี่ดันถอยเลยครับ เวลามาพร้อมกันนะ ถ่ายไม่ทันครับไม่รู้จะถ่ายมุมไหน ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับถ้าผิดพลาดกันใด ยกล้อป่ะ ไม่ยกครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับเมฆฝนนะ โอ้ตกได้ทุกวันครับ อับเยินครับยับเยิน จอหน้าเขาเนาะครับเนาะ มันเป็นหน้าฝนเนาะเราต้องทำใจ ถ้าไม่ตกเลยก็ลำบากครับ อ่าครับ ด้านนู้นก็ถอย นู่นครับล็อกกี้ มาแล้วครับ ตัวแรงเรา นู่นถอยเหลี่ยมนู่นเลย นี่ครับ เอฟ วี แซด เอฟ เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์ครับ Isuzu Deka เป็นหัวตัวใหม่นะหัวตัวนี้ ยูโรสองครับ สวยจัดเลย สภาพสดนะหม้อก๋วยเตี๋ยวโอ้โห นี่เนิบเนิบ อ้าว มีลงไปครึ่งล้อครับหนูซ้ายลงนะ เดี๋ยวยกแน่นอนครับ ดูสับยกแน่นอน ไป สวยงามครับ สวยเลย นาทีทำเที่ยวครับก่อนเลิกงาน เอฟ เอ็กซ์ แซด ของเรา ถอยไปสุดซอยเลย ดูจะสับยกหรือเปล่าครับ โอ้สดดีนะคันนี้เดิมๆดีครับ เน้นเดิมๆเลยคันนี้ มาใหม่นะคันนี้นะ โอ้ยกสูงด้วย อย่างนิดหน่อยครับ ไอ้ หล่อจัดครับหล่อจัด พี่ก็จัดให้ครับ ไอ้ หล่อเลยกระเทยบอก ถ้ากระเทยไม่บอกเราจะเสียใจ นี่ เรียบร้อยดีครับมาแล้วครับสุดหล่อตัวแรงของเราอีกคันหนึ่ง ไล่กันมาเลยครับ เป็นไฟเตอร์นะ remap มา มาพร้อมกับบ้าพลัง แปด อี ครับ นี่ นี่เอาเหลี่ยมใกล้เลยครับ นี่ มาพร้อมกับ ฮีโน่เมกานะ เจ โอ แปด อี ครับ เป็นซีรีส์ห้าร้อย หล่อจัดทั้งคู่ครับ สองสี่กับสองเจ็ด นี่ อ่ะถ่ายข้างในก่อนดีอ่ะ อ่ะ อ่ะครับคันนั้นลงไปครึ่งล้อแล้วนั่นน่ะ ไฟเตอร์ลงไปครึ่งล้อแล้วครับ นี่ ยกนะ อ่า โอ้ไม่ยกครับหลุดง่ายๆเลย ไอ้ เอาปลาเราก็มาเอา ปลาเราก็มาดูปลาสับยกให้ดู นี่ เรียบร้อยครับฮิโน่ โอ้หล่อจัดเลยคันนี้นะ ชอบที่เสียงนะ เอาปลาเอียงขวาแล้วเอา เอา นี่ครับ หล่อเราเอาดูปลา นี่ นี่เทอร์โบครับ เอฟ พี แซด แบบนี้โอ้ยพูดตอนนี้พูดผิดดีนะ เอฟ เอ็กซ์ แซด ครับต้องขออภัยท่านผู้ชม Isuzu Deca นะ ไม่ยกครับ ปาไปอีกโน่ ปายกเลย อ่ะบูลโดเซอร์หลิวกงครับ เครื่องยนต์ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้า นี่ รอนะ กระบะต่ำนะ คันนี้เป็นกระบะทรงต่ำโอ้โหโอ้ โอ้โห อ้าว สองเจ็ดศูนย์นั้นอยู่อ่ะ เนิบเนิบเข้ามาครับ วันนี้ถ้าเสียงไม่ชัดก็ขออภัยท่านผู้ชมนะวันนี้ ไม่ค่อยสบายครับตากแดดมาหลายวัน อ๊อดดั้มซิ่ง ล่วงเลย แต่ต้องมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูครับอยากให้ได้ชมกันทุกวัน นี่ ร่วมมาเลย สวยนะคันนี้สดเหรอ มาวันแรกจมครับ หนูจะสับยกหรือเปล่า ฝากขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามชมคลิปอ๊อดดั้มซิ่งนะครับ เอาเอียงนะนะ เอียงแล้วครับ โอ้ยยกเลย เอียงนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ คนโชเฟอร์ประเมินแล้วว่าได้ก็คือยกเลยครับ อ่าสับยกนะ ยกโชว์หน่อยนี่โอ้ ยกนิดเดียว เรียบร้อยดีครับ นี่ หม้อก๋วยเตี๋ยวเอามาดูพี่หลงนะ พี่หลงจะสับยกหรือเปล่าครับ ยกเนิบเนิบเลย ไอ้จัดรอให้เลยครับ สุดยอดเลยครับ พี่หลงไม่เคยให้ใครผิดหวังครับ ยางเรเดียนทั้งสิบเส้นเลยนะ เอามาแล้วครับ ลุยหนืดเข้ามาแล้วเอา ป๋ามองเหลี่ยมแล้วนะ ไอ้ตามมาด้วยพี่หลงตัวแรงครับหลงโทโบนะ ไอ้สับเข้ามาแล้วครับ โอ้ ลุยหนืดมาเลยครับ ไอ้ ไอ้ มองเหลี่ยมครับอ้าว เอฟ เอ็กซ์ แซด ถึงก่อนนะ ดูสองเจ็ดศูนย์จะถอย สับยกให้ดูครับ ไอ เอาป๋าดันมา นี่ ลุงแกจัดให้ตลอดเหมือนกันนะ สับยกครับ โอ้ ถอยแล้วพี่หลง ควันไม่ดำจำกันไม่ได้ อ้าวยกครับ ไม่ยกอ่ะ นี่เอามาดูป๋า ดูพี่หลงครับสุดซอย หลงเทอร์โบนะคันนี้นะ นี่ ยกแล้วครับ อ่ะ ยกแน่นอนฟ้าเนี่ย ไม่ยกนะอ่า มองเหลี่ยมครับพี่หลงมาอีกคันนึงครับ อันนี้เป็นรถบริษัทนะ คันนี้เคยล้มมา สภาพจะเยินๆหน่อยครับ รถใช้งานครับ อ่าเราจะปิดท้ายกับพี่หลงนี่นะ หลงตาหวานครับ เอาสุดซอยเปล่า เหม็นกลิ่นคลาสครับ ไปสุดซอยเลยอ่ะ นี่ ควันนี่โอ้โห สายลงครับ เราจะมาปิดท้ายคลิปกับพี่หลงนี่ครับสับยกหรือเปล่ามาดูกัน ยกแน่นอน สายลงครับ ไม่ออกอะดิดับคามือเลย อ่าปล่อยลงครับ ดันออกเลยครับ พื้นเรียบอยู่ไม่ต้องกลัวครับ อ้าวไม่ออกอะดิ อ้าวหลุดครับ นี่ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ รอติดตามชมคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี